วันนี้นี่ผมขอตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัย ต่อมติของแพทยสภา ที่มีมติเกี่ยวกับแพทย์ นะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับการให้ความเห็นกรณีท่านทักษิณชินวัตร แล้วก็แพทยสภามีมติเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ โดยมีมติ ลงโทษ แพทย์ 3 ท่าน นะครับท่านหนึ่งก็คือ เตือนอีก2ท่านบอกว่าพัก ใบอนุญาต ด้วยเหตุผลที่ แพทยสภามีความเห็นก็คือว่า ก็เป็นการให้ข้อมูลหรือเอกสารทางราชการ แพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็บอกว่า มันไม่ได้มีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น คือปกติผมไม่ค่อยสนใจในเรื่องของแพทยสภาเท่าใดนักอันนี้พูดกันตรงๆแต่คราวนี้ผมสนใจเรื่องความเห็นของแพทยสภา นะครับเนื่องจากต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับการเมือง เกี่ยวเนื่องและเกี่ยวข้องกับความชอบและไม่ชอบ หรือชังหรือไม่ชัง เพราะเนื่องจากว่า มีแพทยสภาบางท่านกันแล้วกัน นะฮะก็แขวนนกหวีด ต่อต้านท่านทักษิณชินวัตร นะตั้งแต่สมัยกกปส.แล้วก็มาเป็นกรรมการวินิจฉัยในเรื่องนี้ด้วย และแพทย์ที่ลงความเห็นเกี่ยวกับท่านทักษิณชินวัตร นะครับก็ต้องยอมรับว่าก็เกี่ยวเนื่องกับท่านทักษิณชินวัตรเพราะเนื่องจากเป็นแพทย์ที่ลงความเห็น ผมจึงสนใจเรื่องนี้และหยิบยกประเด็นมาลองตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยหรือวิเคราะห์กันดู ผมมองว่ามันจะต่างอะไรกับสมัยคตส.นะสมัยการปฏิวัติรัฐประหารที่มีคตส.ตั้งกันขึ้นมาแล้วก็เอาผิด นะกับท่านทักษิณชินวัตรอันนี้พูดกันคิดแบบตรงไปตรงมานะครับ นะไม่ได้คิดอย่างอื่นวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเอาฝ่ายตรงข้าม หรือคนที่เคยเป็นฝ่ายตรงข้าม มาวินิจฉัยความเกี่ยวข้องทางการเมือง ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องทางการเมืองมีความเชื่อมโยงทางการเมืองแม้จะเป็นเรื่องการพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายข้อเท็จจริงอะไรก็แล้วแต่ต้องยอมรับเป็นเรื่องของการเมืองอยู่พอสมควรเลยทีเดียว คือผมขอตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่า ความเห็นที่แพทยสภา มีความเห็นกันนั้นเนี่ยนะครับบอกว่า เป็นการให้ข้อมูลหรือเอกสารทางราชการแพทย์ อันไม่ตรงกับความเป็นจริง นะ คือตรงกับความจริงหรือไม่ตรงความจริงกรณีเนี่ยนะ แพทย์ ให้ความเห็นเกี่ยวกับโรคเนี่ยนะ ผมถือว่าเป็นเรื่องเอกสิทธิ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นความเห็นเฉพาะตัว อาศัย ฝีมือ ความรู้ ความสามารถ ความชำนาญของแพทย์คนนั้นๆครับ แพทย์แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน เรียนมาเหมือนกันรู้ไม่เหมือนกันครับ เหมือนทนายความอย่างผมนี่แหละ นะเป็นทนายความเหมือนกันก็เชื่อว่ายังไงความเก่ง ความช่ำชอง ความละเอียดถี่ถ้วน หรือความเห็นอาจจะไม่เหมือนกัน แพทย์ก็เช่นเดียวกัน การที่จะวินิจฉัยคนไข้ว่าเป็นโรคอะไร ร้ายแรงขนาดไหน เป็นเรื่องเอกสิทธิ์เฉพาะตัว คนอื่นจะมาวินิจฉัย บอกว่าการวินิจฉัยหรือความเห็นของแพทย์คนนั้นๆ ไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่ได้คนที่รู้จริงคือคนที่ตรวจ ถูกไหมครับ และจะต้องเป็นณเวลาหรือสถานการณ์นั้นๆครับ คนไข้ได้รับอุบัติเหตุมานะครับ อาจจะแค่ขาหัก แต่แพทย์คนหนึ่งบอกโอ้ยอันนี้ไม่สำคัญขนาดไหนหรอก ให้รอไปก่อนอีก3 ชั่วโมงค่อยมาดำเนินการรักษา หรือ อาจจะบอกว่าอุ้ยต้องเข้า ICU ทันที นะครับ อันนี้คือ ความเห็นของแพทย์ แล้วคุณจะบอกว่าความเห็นของแพทย์ คนที่บอกว่า เอ้ยยังรอไว้ก่อนยังไม่ต้องรักษาก็ได้ อันนี้คือการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ งั้นแพทย์ที่ลงอย่างสมมติว่าเอาไปหาแพทย์คนหนึ่ง วินิจฉัยว่าคนนี้เป็นโรคมะเร็ง นะต้องรักษาโดยอาการแบบมะเร็ง ไปหาแพทย์อีกคนหนึ่งหลังจากนั้นบอกว่าเอ้ยไม่ใช่โรคมะเร็งมันแค่เนื้องอกธรรมดา ไม่จำเป็นต้องให้การให้คีโมหรือว่ารักษาแบบมะเร็งก็ได้ แล้วถามว่าแพทย์คนไหนผิดหรือถูกล่ะครับ และจะถือว่าคำวินิจฉัยของแพทย์คนแรกผิด ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือว่าคำวินิจฉัยของแพทย์คนที่สองบอกว่าไม่ตรงกับความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้คือเอกสิทธิ์ ของผู้วินิจฉัยนะครับ ไม่รู้นะ นี่คือความเห็นของผม นะ ว่าความเป็นแพทย์ก็คือวิชาชีพเฉพาะ นะเป็นวิชาชีพเฉพาะ การวินิจฉัย นะครับ หากวินิจฉัยโดยสุจริตแล้ว จะไปบอกว่าอันนี้ไม่ตรงกับความเป็นจริง อันนั้นตรงกับความเป็นจริงไม่ได้กรณีเราไปพบที่เกิดเหตุเหมือนกัน คนที่รู้จริงคือคนที่เห็นคือเรียกประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ นะฮะคนที่ไม่เห็นในที่เกิดเหตุ แล้วมาภายหลังบอกโอ้ยที่คุณพูดนะไม่ตรงกับความเป็นจริง นะผิดหลักวิชาการแพทย์หรือวิชาการการดูหรือการมองหรือการให้การนะครับพยานอันนี้ไม่ได้ครับ ถูกไหมฮะ พูดกันแบบตรงไปตรงมานะนี่ นะครับ แล้วไปบอกว่าไอ้ประกอบวิชาชีพไม่ได้มาตรฐานมาเป็นหมอทำไมล่ะครับ อนุญาตให้มาเป็นหมอทำไมมาประกอบวิชาชีพไม่ได้มาตรฐานนะจริงหรือเปล่า มันไม่ใช่ อันนี้ต้องขอแย้งนะ และที่สำคัญก็คือว่า คนที่มาทำหน้าที่ในการวินิจฉัยเรื่องนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับหนีไม่พ้นว่ามันเกี่ยวข้องกับท่านทักษิณชินวัตร แขวนนกหวีด มาก่อนทั้งนั้นไม่ใช่ทั้งนั้นหรอก อยู่จำนวนไม่น้อยแล้วกันนะ ที่ มีความไม่ชอบ คุณทักษิณชินวัตร เถียงไหมล่ะ แม้จะมาบอกโอ้ยไม่สนใจว่าจะเป็นใครหรอกว่าไม่สนใจด้วยซ้ำไปว่าคนไข้จะเป็นใครไม่จริงหรอกครับ นะเป็นคำอธิบายต่อสังคมแบบ ยิ้มแย่ๆเฉยๆในความเป็นจริงคนครับ ไม่ชอบขี้หน้าสักอย่าง จริงไหมฮะ กฎหมายถึงบอกว่ากรณีที่มีความขัดแย้งมีความไม่เห็นตรงเขาสามารถคัดค้านได้ นะครับคณะคัดค้านคณะกรรมการได้ นะครับโดยทั่วไปก็ทำอย่างนั้นกันทั้งนั้นแหละครับณวันนี้เลยขออนุญาตออกมาตั้งข้อสงสัยหรือข้อสังเกตจริงๆ ถ้าเป็นการวินิจฉัยแบบนี้มันจะต่างอะไรในยุคคตส.หรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับเพราะเอาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะ มาวินิจฉัย คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คนตัวเองไม่ชอบ และจะมีส่วนได้ส่วนเสีย จริงอยู่ครับ คำวินิจฉัยของแพทยสภาหรือคณะกรรมการของแพทยสภานั้นยังไม่จบนะครับ นะผู้ซึ่งถูกลงโทษสามารถที่จะอุทธรณ์หรือยื่นไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้และต้องให้ความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยจึงจะสามารถที่จะลงโทษตามมติแพทยสภาได้ และหลังจากนั้น ถ้าคนที่ถูกลงโทษเขาเห็นว่ายังไม่ถูกต้องการวินิจฉัยครั้งนี้เป็นการลำเอียงเป็นการกลั่นแกล้ง นะอย่างที่ผมว่าเนี่ยยกตัวอย่างอย่างที่ผมว่าเนี่ยการวินิจฉัยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวมันเป็นความชำนาญพิเศษของแต่ละบุคคล และคนที่น่าจะวินิจฉัยและตอบข้อเท็จจริงได้ดีสุดคือคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ณขณะนั้น คนวินิจฉัยโรคณวินาทีนั้น ย่อมดีกว่าถ้าเขาเห็นแบบนี้เขาก็สามารถที่จะฟ้องต่อศาลปกครองได้ แต่วันนี้กลับหยิบยกเรื่องนี้มาโอ้โหนะครับฝ่ายไม่ชอบเนี่ยออกมายกกันใหญ่เลย งานนี้คุณทักษิณชินวัตรต้องกลับเข้าไปในคุกไม่จะกลับเข้าได้ยังไงล่ะครับ ถูกไหม ท่านอยู่โรงพยาบาลก็ถูกจำคุก ระยะเวลามันนับโดยการถูกจำคุกอันนี้คือพยายามที่จะพูดในเชิงการเมือง ก็ขอบอกว่าวันนี้ผมอยากให้สังคมเนี่ยทำอะไรแบบ คิดถึงส่วนรวมมากกว่าที่จะเป็นเรื่องที่เอาแพ้ชนะค้าคาน แต่เอาชนะค้าคานประชาชนไม่ได้ประโยชน์ประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์อะไรครับมีแต่เรื่อง นะมีแต่เรื่องไม่ได้ประโยชน์อะไร นะ ก็ขอฝากประเด็นนี้ไว้เป็นข้อสังเกตสำหรับท่านทั้งหลายดูกันแล้วกันนะครับผมเนี่ยพูดชัดและแบบตรงไปตรงมาอันนี้พูดไม่ได้จะเข้าข้างใครนะครับแต่มันอดสงสัยไม่ได้จริงๆนะ เพราะวิชาแพทย์เป็นวิชาชีพเฉพาะ ความเห็นเกี่ยวกับโรคเป็นความเห็นเฉพาะ ตามความรู้ความสามารถความชำนาญของแพทย์คนนั้นๆและจะไปบอกว่าโอ้ยนะครับอย่างเงี้ยคุณผิดข้อเท็จจริงทางการแพทย์ผมไม่เห็นด้วยนะครับอ้าวจำนงชมนไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ